อื้อหือ
เฮ้ยทำทำ
มันจะใหญ่ปานนั้น <laughs> นี่ครับ ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ครับถ่ายลูกใหญ่เลยฮะ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่ง EP ครับวันนี้ มีสตรอเบอรี่มาส่งครับแย่งกันเลยครับ นี่ครับสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆครับ นี่ครับ
เท่าไหร่นะ
นี่ครับ
ฮะ ถังละเท่าไหร่คะ
อ่ะ
ถังละเท่าไหร่
เอาเลยเอาเลยเอาแยกเอาแยกเอา
สวย
เอาไหนเอาไหน
สาม
ขึ้นไปเอาดิ
เอาเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วเอาจะเอาทางไหน อ้าวอ้าวตาขึ้นไปเอาเลยตา นี่ครับสตรอเบอรี่ครับสดๆสวยๆพอดีสั่งไว้นะครับเขามาเอาแล้วมาส่งนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ มา กี่ถัง
พี่ เก็บทันไหมอ่ะ
นี่ครับ
ขอเบอร์หน่อยพอดีจะไปเอาซื้อไปฝากคนที่ขอนแก่น
นี่
อันนี้มันหมด
แดงๆใหญ่ๆเลยครับ เอาก่อนกี่ถังกี่ถังอ่ะวาง
มาของยายทิพย์
อ่ะกี่ถังกัน
อันไหนก็ได้จ้า
ระวังเหียเด้อระวังเหีย นี่ครับสตรอเบอรี่สดๆ พอดีสั่ง
ลูกใหญ่
ชาวสวนไว้นะครับมาส่งครับ นี่ครับ
จะได้กลับเมื่อไหร่ไหมแค่นั้นแหละ
นี่ครับ
เออจะได้ไปไหมรถ
ตะกร้าเท่าไหร่
จะไปไหน
สตรอเบอรี่
ลองถามพี่เขาเท่าไหร่ไม่รู้
ตะกร้าเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
360
360
อ่ะได้ครบยัง นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง EP ครับการลงสตรอเบอรี่ครับที่ร้านขายของฝาก คนนี่ครับ นี่ไปแล้ว
ตอนเย็นมาเด้อป้าเก็บรวมให้เด้อ
นี่ลูกใหญ่ๆเลยนะ
ลูกพี่ขอไง
นี่ครับ
ยะไอ้ ป้าอ้วนไง
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลย รถมาส่งนะครับเจ้าของสวนมาส่งเองนะครับ
ไหน ยิ้มหน่อยเลยยิ้มให้ตาหน่อยเล
เอาเบอร์โทรเข้ามาแล้ว
เลือกกันใหญ่เลือกกันใหญ่
ย
นี่ถูกใจบ่ โอ้โหใหญ่แท้เนยดูดิ นี่ครับโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้ครับนี่ครับสตรอเบอรี่โอ้โห
เฮ้ยทำ
มันจะใหญ่ปานนั้น
ทำ
<laughs> นี่ครับ ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ครับถ่ายลูกใหญ่เลยฮะ นี่ครับ
น่ากินอ่ะลูก
มันใหญ่เกิน โอ้โหมันใหญ่ปานนี้เลย
เฮ้ยเส้นหมี่ของตัวเองคือไม่ออกแบบนี้วะ นี่แบบเนี้ยเดี๋ยวไปให้เส้นหมี่ดูก่อน
บอกว่าอย่ามือจับลูก
โอเคครับ นี่ครับกำลัง ดูสตรอเบอรี่ลูกมันใหญ่ครับมันใหญ่จริงๆฮะ ใหญ่แดง
แต่ของเส้นหมี่มันจะออกอยู่ออก
นี่ครับ
เดือนหน้า
เนื้อปลา
เนี่ยแบบ
แต่มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
โอ้โห
สวยมากอ่ะ
เออ
น่าซื้อไปแบบว่าไปให้เพื่อนเนาะ
แต่ฝากนะแล้วเนี่ยบนห้างเนี่ยขาย
ไปฝาก
โลเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นโล600-700มั้งเนี่ย
แล้วใจกล่องจะใส่กล่องหนึ่งไม่
ใหญ่
มันต้องกล่องใหญ่เท่านั้น
กองใหญ่เท่านั้นอ่ะ
กล่องโลอ่ะ
ดูดิ
สวยมาก
โอ้โหอ่ะองศาเข้าครับ
ราชบุรีด้วย ตายมึง
เอาสิโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ